ซาวข้าวปุ้นซาวขนมเส้นซาวขนมจีนเพื่อนๆเรียกอะไรกันคะสวัสดีทุกคนชาวโซเชียลค่ะวันหยุดเมื่อวานก็พอมีเวลานะคะก็เลยมาทำเมนูที่ทำค่อนข้างยากนิดนึงค่ะแต่ก็ไม่ยากเลยนะคะแค่เครื่องมันเยอะใครอยากใส่ผักอะไรก็ใส่ผักได้ตามใจชอบเลยเมย์ก็เอาผักไปลวกแล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นด้วยนะคะผักจะได้กรอบๆวันนี้มีเป็นผักบุ้งข้อใหญ่ๆอะค่ะที่เขาใส่เย็นตาโฟอร่อยเลยมีถั่วฝักยาวกะหล่ำแล้วก็ผักกระเฉดด้วยนะคะจริงๆแล้วทำง่ายมากนะคะไม่ได้ยากอะไรเลยเติมน้ำลงไปแล้วก็ใส่สมุนไพรเลยค่ะรอให้สมุนไพรเดือดจากนั้นก็ใส่ผงฟรุ้งฟริ้งแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะใส่สองยี่ห้อเหมือนเดิมค่ะผสมกันเพื่อความอูมามิต้มให้น้ำปลาร้าเดือดค่ะเป็นอันเสร็จพิธีขนมจีนแนะนำว่าให้เป็นเส้นเล็กนะคะรับรองอร่อยเลยใส่ผักตามใจชอบได้เลยค่ะวันนี้เสียดายหาเม็ดกระถินไม่ได้ค่ะความเหม็นเขียวของเม็ดกระถินก็จะทำให้นัวกว่านี้อีกค่ะทุกคนตักน้ำปลาร้าราดลงไปเน้นๆเลยค่ะใครชอบเผ็ดก็เติมพริกป่นเลยทำการขยุมขยุมน้องให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะคุณพีกินขนมจีนหมด
ค่ะ ค่ะ เม วัน จริง ค่ะ